สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 562 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายก็คือหมายเลขที่เนี่ยนะครับหมายเลข1ตรงนี้นะครับแล้วก็หมายเลขที่24นะครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นั่นเองนะครับผมหลังจากที่จดหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนะครับพิมพ์นิยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมรายการนี้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับผมรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผม800 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมราคาเปิดแบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข2นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมหมายเลขที่2นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเลยนะครับผมองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่นะครับผม เป็นรายการหมายเลขที่2นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมดูนะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับรูปภาพก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับผม หมายเลขที่2นี่800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข3นะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกวยชุตินาทโรนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2504นะครับผมหมายเลขนี้นะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปี04นะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ550เท่านั้นนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ หมายเลขที่3นะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระ สมเด็จนะครับผมพิมพ์ขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมรายการหมายเลขที่4นะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมดูนะครับ อันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่4แล้วนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่5นะครับรายการนี้450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จปกโพนะครับหมายเลขที่5นี้นะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่5แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดแบ่งปันเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหมายเลข6นี้แบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม เหรียญหลวงปู่ไข่เชิงเลนนะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมหมายเลขที่6นะครับผมรายการที่6นะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผม450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับนาคปลกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเพราะว่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมเวลาผมลงกล้องนะครับ นี่นะครับเป็นนาคปลกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนาคปลกนะครับผมหมายเลขที่7นี้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่8ครับอันนี้ก็พระนาคปกหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่จะเป็นคนละเนื้อกันเนาะครับเนาะองค์นี้ก็700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่8นี้นะครับผม นี่นะครับหากสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับปิดตานะครับผมจัมโบ้1นะครับองค์นี้450นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับดูนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับผมหมายเลขที่9นี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ 450 นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ450 บาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆรายการที่10นี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่10นะครับผมใน EP นี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมด้านหลังองค์นี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆขุนแผนผงพายกุมารนะครับด้านหลังจะเป็นตะกรุดดอกใหญ่นะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นตะกรุดดอกใหญ่เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกพิมพ์ใหญ่นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่11นี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมขุนแผนผงพายกุมารนะครับ600 บาทนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่11นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข12นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับผมเป็นพระพุทธนะครับผมนี่นะครับเป็นพระพุทธนะครับผม หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับผม นี่นะครับ พระพุทธ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมพระพุทธอังคีรีนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่12นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมปลูกเสกนะครับ นี่นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผม นี่นะครับเปิดโรงเรียนฝึกนะครับผมหลักสูตรนะครับ นี่นะครับผม ปีพ.ศ. 2518 ด้วยนะครับองค์นี้นะครับปี 18 นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับผม650 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหมายเลข12นี้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หลวงพ่อทบนะครับ ปี 18นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้ก็650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ปี 18นะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆรายการที่13นี้นะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลข13นะครับผม นี่นะครับวัดโบสถ์โพทองนะครับพ.ศ. 2518นะครับผมเมืองเพชรบูรณ์นะครับ หลวงพ่อทบนะครับพี่ผิวองค์จริงสวยมากนะครับผมเหรียญคมๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม650นะครับผมหมายเลข13นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผม องค์นี้นะครับเป็นหลวง พ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับพี่ๆฝังตะกรุดทองนะครับผม3ดอกแบบนี้เลยนะครับ เป็นปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่14นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมสำหรับรายการที่14นี้นะครับผมนี่นะครับ650 บาทนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับฝังตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี2482นะครับผมหมายเลขที่15นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมนี่นะครับในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับผมอายุ82ปีนะครับผม60พรรษานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข15นะครับวัดหนองโพปี2482นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมปี07นะครับ รุ่นแรกปี07นะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมก็450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม450 บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข17นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมที่ระลึกนะครับ ครบ5รอบนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมฉลองอายุครบ5รอบนะครับพี่ๆปี 2515นะครับผมเหรียญนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับพี่ๆหมายเลข17นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยนะครับผม650 บาทนะครับผมนี่นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับหมายเลขที่17นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 18 แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับผมรุ่นแรกนะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ EP นี้ผมมีมาแบ่งปันให้นะครับผมอีกองค์หนึงก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆผมได้มา2องค์นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่18นี้นะครับผมองค์นี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมนี่นะครับในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นหมายเลข18นะครับถัดมาครับผมหมายเลข19นะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์พระรอดรุ่นแรกนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้ก็400 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับผมมาแบ่งปันนะครับแล้วก็พิมพ์พระรอดรุ่นแรกหมายเลข19นะครับผมนี่นะครับองค์นี้400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่19นะครับผมนี่นะครับ400 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับถ้าหากท่านใดนะครับผมยังดูไม่ชัดนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมมีให้รับชมนะครับทุกรายการนะครับผมอยากดูองค์ไหนนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่20แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่20นี้นะครับผม500 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการหมายเลขที่20นะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับ เป็นพระปิดตานะครับพี่ๆ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่21นะครับอันนี้จะเป็นนะครับ แหวกม่านนะครับผมพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาทโรนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการที่21นะครับผม550 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่22แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมพระหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่องค์นี้450นะครับผม นี่นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมดูนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขที่22นะครับผม450เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข23นะครับผมรายการนี้จะเป็นรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมก็จะคือนะครับผมนี่นะครับ เหรียญนะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหมายเลขที่23นี้นะครับผมนี่นะครับ600บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหลังหนุมานเชิญธงนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับผม600บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายแล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับรายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงครุฑนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ นี่นะครับผม600บาทนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ทรงครุฑนะครับพี่ๆหมายเลขที่24นี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่24นะครับ600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมรีบโทรรีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับ LINE นะครับผม @174oiptq นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์ยากนะครับผมก็พิมพ์เบอร์โทรก็ได้นะครับ 0903251096 นะครับผมจะโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกองค์อย่างแน่นอนนะครับผมเช่ารายการไหนไปนะครับจะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ